ฮัลโหลที่เชอร์ไม่แนมอีทพัทรพันธ์พลพิชัยแอมซิกอินไฮสคูลสติลเดนทุเดย์ไอวูดไลท์ทูพรีเซนต์อัมเบวเชียงรายพรบินฟิร์สบอร์เดอร์อินเดอะนอร์ทเน็กทูเมียนมาซาวเน็กทูลาวอีสต์เน็กทูพะเยาพรบินแอนด์ลำปางพรบินแอนด์เวสต์เน็กทูเชียงใหม่พรบินแนทอินสโลแกน the n o s m a r t of sin, the frontier of Sri Ram, the n o m to the c o l t u of l a n a and d o i t u n g Temple. Next, occupation, farmer and cultivation. Next, economy is about 82,000. 8 0บ9 bar p a p พ y a Next, in Persian Persian, อาจารย์ทวันรัชนี and last to replace Wat Rong Temple Phu Fa thank you for your attention